ตีแบบจะมาพามันอ่ะ
เออ
ถ้าถ้าไม่พังกูโพสอีกคนหายอีกคนเลยนะ
เออ
รีรีเลยรีเลย เมื่อกี้โดน
เฮ้ยเนี่ยไอ้เหี้ยต่อยมันไม่ออกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้เล่นโปรไอ้เหี้ย
ฮัลโหลน้องๆพี่มาแล้วพี่ไม่โดนแบนว่ะ ฮัลโหลน้อง
ใช่เหรอ นี่มันยอมรับแล้วมันยอมรับแล้วเนี่ย
ๆเมื่อกี้ในคลิปก็บอกอยู่สตาฟก็พวกเราอะสตาฟก็พวกเราก็พวกเราอะสตาฟเอาไง
ไม่เป็นไรยึดเลยห้าสิบบาทแต่ในคลิปก็มีอยู่ว่าสตาฟก็พวกเรา
จะยึดก็ยึดไปเถอะห้าสิบบาท
ไม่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 
ก็พวกเราใช่ไหมสตาฟก็พวกเรา
ฟังอยู่ฟังอยู่
ตามตามใครวะ
มันกลาง มันกลางเนี่ยดิกันน้ำอ่ะ
มันเป็นกลางนี่ดิสกันน้ำอ่ะ
ถึงถึงพวกเรามันก็กลางใช่ไหม
ถึงเป็นพวกเราก็กลางใช่ไหมแล้วฟังเพื่อนผมพูดนะ
กลางใครอ่ะ
กลางใครอ่ะกลางใครอ่ะที่ผมพูดแหลมขึ้นมากลางฝั่งโน้นดิได้ยินไหม กูตามเดี๋ยวกูตามให้มึงงามๆแน่เลยไม่ต้องห่วง
มาต่อยต่อยเหอะกูไม่อยากฟังมึงแค่เยอะ
เออเออไอ้การเด่นเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้จักไม่ไม่กูไม่ต่อยรับกูไม่ต่อยกูอยู่ตรงนี้กูชิวไม่ต่อยไม่ต่อย
สตาฟสตาฟครับไม่ต่อยก็ยึดตังค์ครับ